เห็นเหรอ
เออ
เมียนเปเลย
แม่น
ฮะ
เปเลย
แม่นแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวอ่านมาให้ฟัง
เดี๋ยวจะผมจะ
แม่
เจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่ชลบุรีมา
ยือ่านไหม
หมายจับจาก
โอ้ยบ่บ่ต้องใช้ดอกครับบ่ต้องใช้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ผมผมบ่รีบไปไหน
มันเป็นระเบียบมันเป็นระเบียบแม่บ่ได้
มันมีหมายจับมันย้ายจะผู้ต้องหาตามหมายจับ
ไม่จับแม่ไม่จับ
เพื่อขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หนึ่ง
อืม อืม
แม่ที่บัตร
ผมแจ้งข้อกหาแม่อีกเด้อ
เดี๋ยว
เราหูตัวอยู่
ก็จำเลขบัตรเจ้าของได้บ่
โอ้ยบ่ได้ครับ
ซื้อดิซื้อไว้จังได
ซื้อหมินครับ
เออ
ซื้อสัก
นายภูมิน
อืม
คุณแม่นบ่
อินทร บ่
ครับ มีหมายจับของศาลจังหวัดปราจีนบุรีที่ เก้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกเมื่อวันที่
แล้ว
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด
แล้วจับเลยอย่าไปไหนเนี่ยจ้ะ
เดี๋ยว สอบเพราะพื้นที่ที่ว่า
ทั้งพุ่นแหละครับทั้งชลบุรี
เกิดนะ
เพิ่น
ทั้งพุ่นแม่นบ่
เพิ่นเพิ่นเจียวไปส่งปราจีนพุ่นแล้วครับ
เออปราจีน
เคลียร์บ่ได้เลยทีนี้นะครับให้
ไปส่งศาลปราจีน
บ่
ผมเก็บอีก
อย่าบ่ได้เลยบ่
ผมผมบ่แม่นเจ้าของคดีบ่
อย่างก่อน
ในความผิดฐานกระทำชำเราเด็ก
แม่นนั่นนะ
อายุไม่เกิน สิบห้า ปี ซึ่งไม่ใช่ภริยาของตนโดย เด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม แต่จะแจ้งสิทธิ์ให้ทราบนะครับ
ครับ
ผู้ต้องหามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้ในชั้นจับกลุ่มนี้
แล้วอย่าไปส่งเมื่อไหร่เนี่ยจ้ะ
เพื่อนที่มารับกับโอ้เดินทางนานอยู่ครับแม่กับ
ผมผมต้องแจ้งทั้งหุ่นไปต้นทางไปผมแล้ว
มือเจ้าแม่นแล้วเขาสิมารับตัวไปขึ้นศาลปราจีนบุรีครับว่ามาศาลปราจีนบุรีนี่เป็น
ทั้งไป
โอ้ยผมปวดของขี้อย่างเดียวนะ ดูไอ้ไปเฝ้าหน้าห้องน้ำเลยบ่ เดี๋ยวแม่เขาก็แล้ว
ไปต้องขี้เลย
เอาได้
ห้องน้ำเลยไปเราไปไป
เออไป เออ ไป
ไปเฝ้าในห้องน้ำไป
ได้เอาออกมาเบิ่งก่อน
ไปเฝ้าหน้าห้องน้ำ
ไป
บ่มียงมียาหรอกผมนะผมบ่เคยเสพยาจักเคือ